ครับกับสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ยังชาแนลและก็แหล่พระร้อยสิบห้าครับ วันนี้น้ำผ้าแฟนคลับแฟนช่องมหาหลวงปู่สอนแดงครับพี่น้องงวดที่ขาผ่านมาบิณฑบาตก็หมองได้ก็ไปบอกเขาจะเก้าศูนย์เก้าศูนย์อยู่หัน เขาเจ้าละ พากันถือ วันนี้ได้เดินทางมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตามตัวเลขแนวทาง ปู่สอนแดงครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางหลวงปู่ วันนี้เสียออกมารูปแบบใดเอาไปกลับนมัสการหลวงปู่ครับพร้อมๆกันครับ ก็ จะ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
เออ
วัดพระหัน ไปบิณฑบาตก็บอกเขาวัดบ้าน
เออแม่น
เด็กด้อยมาแดกครึ่งครึ่งวันละติปู
อืม
เออ
อ่ะถวายน้ำครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับผม
เอฟ ซี เอ่อทีมงาน
สาธุสาธุครับผม
น้ำมาถวายปู่น้ำ
เออ เออ
ห่อนหลายพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
สาธุทำบุญกับปู
เออได้อีกบ่บ่หนึ่งอะ
บ่ได้ปูโอ้ได้อยู่ปูได้ลอตเตอรี่สองใบ
บ่ โอ้ใครสั่นลอตเตอรี่
อ๋อ
ครับผม
สองใบ ได้จักใบลอตเตอรี่เสีย
แต่ว่าบ่ได้ก็สิบ่แม่น
ปูเพิ่นมาเอาเพิ่นต้องได้ตัวปู
โอ
เออ้
เอาบ่ได้ก็บ่แม่นติ
ครับ แต่ว่าได้ลอตเตอรี่ เท่านั้นล่ะปูสองใบ
อื ม
ก็พอได้ค่าน้ำมัน
ฮ้อนคือฮ้อนแท้ปูปูอยู่คืออยู่ได้ขนาด
อืม
สัง
ครับมันมีพัดลมในในห้อง
ครับ
มีพัดลมอยู่
ห้องบ่ได้เอาพัดลมออกมา
โอ้ครับผม
อ่า
แต่สังกะสีนี่ติเนาะ
อืม เออ
สังกะสีนี่ล่ะ
มันสิโยดแล้วนี่กุฏิปูนี่
เพราะว่ามื้อนี้มันร้อนหลายนะ
กุฏิปูต้องเฮ็ดขึ้นไปอีกปูพี่น้อง
เออ
เอ่อ
มันสิโยดแล้ว
โอ้
เขามาหาปูนี่ตอนเด็ก
อืม
โอ้นอบน้อมเด้อพี่น้อง
โอ้ย
อ่า
นอบน้อมบ่มีหยังเลย
เออธรรมดาแล้วเพิ่นให้ก้มลงมา
ก็ก้มมาได้ใจบ่เลยเอาง่ายๆบังคับ
เขา เออ เออเขามาหาปูนี่ต้องได้ก้มหัว
เออ
ก้มมาได้ใจบ่ได้พี่น้อง
บ่ก้มบ่ได้แล้วแต่พากตีค้างหงายหลังทนหมดแล้วนี่
เออ
เออ งวดบางหันนี่ได้ยินว่าถือวัดบ้าน
เออ อืม
เด็กมันบ้านนั่นล่ะฮะ
มื้อนี้ก็ โอ้ครับ
อืม
ก็เลยมาตามตัวเลขแนวทาง
อ่า
ร้อยมาแดงจึงคืนคือเก่าบ่ปู
แดงคือเก่าอะเนาะ
โอ้ครับผมอืม
อืม
อืม
เป็นจังได๋ปูงวดนี่
ฮอดนี่ก็บ่ทัน อันนั้นอยู่บ่ทันได้ดอก
โอ้บ่ได้ บ่ได้นั่งบ่ปูเฮ็ดจังได
เออนั่งนั่นล่ะ
อืม
มานั่งบ่ทันมานะ
บ่ทันได้นั่ง
อืม
เออบ่ทันได้นั่ง
ครับ
คันมันนั่งก็สิเห็นรถนะ
ครับ
เออ
เออ
เห็นว่าสิลอยมาโลดบัดนี้ปูคือบ่นั่งให้เบิ่งแน่ซั่นน่ะ
เออ โอ้ยก็บ่ทันได้นั่งอะเนาะจักสิจักสิเฮ็ดหยังแหน่นะ
เอ้อ มันบ่แม่นเด้ปูคือ
อ่า
เดี๋ยวนี้ เอ่อมันสิเข้าปีใหม่ไทยเฮาแล้วเนาะ
โอ้เข้าปีใหม่นะ
ครับบัดนี้สงกรานต์ก็สิมายากที่ปู
อืม แม่นสงกรานต์แม่นสิสงกรานต์ก็สิเข้ายาก
อืม ครับ คนก็สิเที่ยวหลาย
ไปงานมางานได้ปะนี่ติ
อืม ไปยากมายากแล้ว
เออ
สิมาหาปู
อืม
รอบหลังสิมางานได้มันรถมันติด
แม่นรถรถหลายเนาะ
ครับผม
งานครับ มื้อนี้ก็บ่บ่ได้เลขนั่งเอาเลขเลข เลขไอ้ มักตัว
เลขหิน
เลขหินแม่นจ้ะ
หินปูที่นี่
<laughs> เออเห็นอยู่
หินปูเลยเนาะ
อ่า
จะให้ปูซ่องให้พี่น้อง
ปูเบิ่งเห็นยังเด็กก็ได้ปู
อืม
โอ้มาแต่ใส่ปูหิวก่อนนี่ไหม
เอามาจากนี่นะเชียงเมียมนี่นะ
โอ้
เครื่องเมียม
เออเชียงเมียม้
โอ
เออ เห็นมันงามก็เลยเอามาไว้ซั่นเนาะ
ครับ
โอ้เรียกงวดนี่มาสี่อยู่ในหินเนาะ
ครับผม
ครับ
มาสี่
อืม
จักเสี่ยวสี่สี่ สี่หยังใส่นะเนี่ยเป็นเลขสี่อยู่นี่
เลขสี่บ่ปู
นี่แหละเลขสี่ แต่ว่าจุดน้ำหลังมันมีนะ
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะ ตัวน้ำลังตัวใดล่ะปู
บ่ทันรู้จักกันเนาะ มันนั่งเรียนสักทีตัวเดียว
เอาบัดนี้ปู
ชี้ตัวเดียวเห็นก็หาปู
ปู
<laughs>
ปูสอนส่องหินครับอีที่ครับผม
เออเนี่ยเห็นรถเนี่ยนะ
โอ้
ขึ้นมาเป็นเด็กสี่โดนนะ
ครับผมอืม
โอ้ยแม่นดีๆพี่น้องแม่นแม่นอู้ตาเพิ่นดีอีหลีเด้อพี่
เออคัน เออ
ตาปูยัง
น้อง
ตัวอื่นนี่จักมันสิเป็นตัวใดนะ
ดีอยู่ ครับ เอาเบิ่งปูสองปูสอนเพิ่นส่องหินครับอีที่ครับเห็นตัวใด
อืม เออ
โอ้เพิ่นตาดีอีหลีเด้อพี่น้อง
โอ้มันสิอันนั้นเนาะ
ครับ
มันสิเป็นสี่ห้าเนาะ
โอ
หืม
นี่เด้เห็นเป็นห้าเลย
้
โอ
บัด
ครับ
้
เนี่ย
โอ้ย
นี่ตัวห้านะ
แม่นอีหลีพี่น้องแม่นอีหลีปูจังได๋ปูเพิ่น
เออนั่นนะ
โอ้ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งมันต้องเป็นตัวออกมาโลดเนาะ
โอ
โอ้
เนี่ย
้
ผู้อื่นนี่เบิ่งได้ก็บ่เห็นแต่คันบ่นั่น
ครับผมอื
นี่เห็นออกมาเป็นสี่ห้าเลย
ม โอ้
หินอยู่ในเมม
อืม
อืมนี่พี่น้อง
สี่ห้า ห้าสี่เนาะลองเบิ่งก็ได้
อืม ครับโอ้
เออ
ปู ปูสอนซองหินเห็นสี่หาหาสี่ครับพี่ครับผม
เออ เพราะว่าเห็นเป็นตัวออกมาเลยนะ
แต่ว่า เอฟ ซี เห็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับสายตาอีกทีหนึงเด้อครับเด้อ
อืม
แม่นสายตานะ
ครับสายตาไปสายตามันเนาะครับเนาะ
อืม
อ่า
หินอยู่เมมพี่น้อง
เออหินในเมมหินอยู่ในปวด
อืม
หินอยู่ในเมมเพิ่น
อืม ตัว
เวลาตัวเพิ่นสิให้เนาะ
ครับผมอืม
สี่ห้าห้าสี่นี่นะ ลองเบิ่งเนาะ
ครับ
อ่า
นะปูเห็น
สี่ห้า
ปูเห็นสี่หาเด้อครับ
สี่ห้าห้าสี่
โอ้คันออกตัวนี้แบบ
เม็ดเดียวแขนแขน
ห่วย
อ่า
ผมมีคนมองจอพุ่นแล้วรถ โว้ยคันออกสี่หาหาสี่ของปูนี่
แม่น
ครับตอนยังเนี่ย แต่ว่าปู บ่ทันได้นั่งสมาธิว่าที่ปู
บ่บ่ทันได้นั่งอะนะ
อืม
อืม เห็นอันนั้นพี่น้องเห็นอยู่ในเมมเพิ่นเพิ่นเอา หลวงปู่เพิ่นเอาเอามาเก็บไว้แล้วก็
อ่า
ถ้าอธิษฐานจิต
อืม
ครับผม สี่หาตัวเดียวเลยบ่ปู
สี่ห้าตัวเดียวเลยนะ
โอ้แขนแขนเม็ดเดียว
บ่มีหม้องกลับเลยพี่น้อง
นั่นเนาะ
อืม
แขนแขนเลย
แต่ว่าผมบัดเห็นหนึ่งเจ็ดไหมปู
เนาะ
ผมเห็นหนึ่งเจ็ดไหม
หนึ่งเจ็ด
เออเห็นโบแตกแตกต่างกับปูอยู่เด้
อืม
เจ็ดเป็นใหญ่เนาะ
เออ
โอ้เลยหาแล้วเห็นอีหลีพี่น้อง
นั่น
เออแม่น
แอดแอด
เนาะเดี๋ยว
อยู่
แม่นแม่นแล้วเห็นอีหลี
เลขสี่เลขห้าเห็นนี่ดีเลย
ตัวนี้ นี่ไหม
แม่นแล้วเห็นอีหลี พี่น้องอู้แดงขึ้นรู้เลยเจ็ดปูสี่เจ็ด
อืม อืม
อืม
เอาเจ็ดใส่เนาะ
นี่ที่ปูเจ็ดหนึ่ง
อืม
นี่เจ็ดหนึ่ง
แม่คือหลายตัวแท้
แล้วแล้วล่ะเนาะปูเนาะมันเห็นทั้งทันที
เออ มันเห็นเลยเนาะ
เออมันเด็กแบบ
มันบ่เออ
ที่แน่ๆก็คือเอาเรียกปูไปสักวันสี่ห้า
เออ สี่หาตัวเดียวดีละ
เออ นั่นล่ะ
กันไว้ก็เพราะว่าเห็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งอยู่ เจ็ดหนึ่งเห็นจะปูเนี่ย เขาเห็น
อืม
ตามันนั่น กันไว้ตัวกันไว้
เอาเอามันเข้าเป้าเนาะ
อืมครับผม เพราะว่าเห็นตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ
อ่า
มันเป็นเออมันได้ทั้งบนทั้งล่างตัว
สี่ห้า
ปูเห็น อ่าสี่หาล่างพอเห็นเจ็ดหนึ่งบนเห็นไหน
อ่า
อ่าเกิดของปูเป็นบนของปูเห็นเป็นล่าง
อืมเม็ดเดียวแข็งๆพี่น้องงวดเลยครับงวดประหันทั้งบนทั้งล่าง
อืม อืม
งวดนี้จะเม็ดเดียวไปเลยพี่น้องเลขซองหินครับพี่
<laughs> อ่
อืม
น้องเอฟซี
า
ปูสอนสองหินครับพี่ครับผม
เออ
ซองซองในหินในเมม
ต้องแม่นนั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าก็บ่เคยปรากฏออกมาจักเที่ยนะก้อนหิน
เห็น ครับผมอืม
ครับ
เอามาแล้วเพิ่นก็นำมาอีกเนาะ
เออ
เพิ่นเพิ่
เบิ่ง
อืม
นสิมาให้โชคก็ยังว่า
เบิ่งดูล่ะปู จังว่านี่ล่ะปู
นี่เพิ่นนี่เพิ่นสิมาให้โชค มึงก็
มันไม่ให้โชคมาจากปูเนาะ
เออน่ะ
ตัวแดงๆมันยัง
คันผู้อื่นก็จับว่าก้อนหินแล้วก็ถือไปซื่อๆบ่เบิ่งเลย
เอา ครับผมแม่นอีหลีล่ะปู
ครับ
อ่า
พูดบางคนก็ว่าเห็นแต่ก้อนหินแล้วก็
<laughs> แล้วก็
อืม เอาไปเลยบ่เบิ่งเหลือว่าก้อนหินอีหยังเนาะปูเนาะ
บ่คิดว่ามันสิ บ่บ่ว่ามันมันสิเป็นจั่งซี้นะ
อันนี้
อืมครับผม
ปูเพ่งกระแสจิตเช่นเดียวพี่น้อง
เออ
ครับอืม ปูเพ่งลงไปเห็นเลยสี่หา
เออ เออนั่นล่ะ
ครับผม
เบิ่งหัวแล้วมันต่ำเนาะ
ครับผมอืม
หัวหัวสิต่ำเด้
แดงจริงครึ่งเลยบ่ปู
โอ้
เม็ดเดียวแขนๆพี่น้อง
อืม
อ่า
บ่ต้องหลายโตแล้ววะ
แหมบ่ต้องเอาหลายตัว
ครับ
ซื้อตัวเดียวก็ถือแล้ววะ
อืมแม่น ตัวเดียวแค่นๆเลยครับพี่ครับผม
อ่า บางคนคันไปแล้วให้เป็นตัว
ครับ
จนยาวเต็มกระดาษพู้น <laughs> เออ
อืมแม่นอีหลีเหรอปู อืม จนจนเต็มกระดาษต้องปูเนาะ
อ่ะ
<laughs> จนเต็มกระดาษ
อืม
งวดว่าหันกับปู
อ่า
ว่าตั้งแต่เม็ดเดียวเม็ดเดียวถึงเต็มกระดาษ
เอ่อ
งวดว่าหันปูผัดแปดหนึ่งแล้วก็ศูนย์
อ่
เออ
แขนเป็นแขนพี่น้องแต่ทั้งบนแต่ทั้งล่าง
า
วันไปบิณฑบาตบอกได้ก็บอกจะเข้าเจ้าเอาวัน
อืม
อ่า
นี้ก็ได้เลขซองหินพี่น้องมาฝากตอนพี่น้องเอฟซี
ครับผมอืม
ผู้ใดมักกับเอาน้ำเพิ่นผู้ใดบ่มักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปสลักครับพี่น้องรูปแบบแนวทางเลขส่องหินปู่ศรแดงงวดวันที่สิบหก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปกติแล้วหลวงพ่อหลวงปู่เพิ่นจะ นั่งเพ่งสมาธินะพี่น้องแล้วก็ บอกให้บ้านเอาแต่ว่างวดนี้ เพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นบ่ทันได้นั่ง ก็เลยให้เพิ่นส่องส่องหินเพ่งหินให้เพิ่นก็ได้มาตัวเดียวโคโลพี่น้องได้สี่หามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อ่ะสุขๆมันหมานครับพี่น้องอย่าลืมชื่นชอบคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้โชคดีไม่ใช่ งวดวันที่สิบหกเมษายนครับลำลำด้วยกันสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ